นถามเราห่างหายจากการเล่นหนังมานานยังครับ
<laughs> นานอยู่นะคะ ก็มีได้ไปเล่นบ้าง แต่ว่าในแนวนี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นหนังแบบหลอนๆอย่างงี้ยังไม่เค
อืม
ยทั้งตั้งแต่ตอนเป็นสมัยสาวๆก็ยังไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอะไรมีพื้นฐานการกลัวผีอยู่แล้วก็เลย
กลัวผีก็ตอนเด็กๆกลัวมากแต่ว่าพอเราโตขึ้นตามอายุความกลัวมันก็จะลดน้อยลงค่ะเออ <chuckles>
แล้วณวันนี้ถามว่าความกลัวมันอยู่เลเวลไหน
โอ้โฮฟังจากเรื่องแล้วเนี่ยความกลัวตอนนี้ก็อยู่ระดับสูงอยู่นะคะระดับ6 7 8อยู่อืม
ทำไมที่ผ่านมาเราถึงไม่รับเรื่องผีเลยอะครับ
ส่วนใหญ่จะมีแต่คนติดต่อให้เล่น drama เสียเยอะอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราโตมาจาก ละครแบบนั้นด้วยอืม
แล้วเรื่องนี้ทำไมตัดสินใจรับ
อุ๊ย <chuckles> เรื่องนี้ก็คือ1คือบทด้วยบทที่เราเป็นเหตุแล้วมันก็ด้วยเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับแบบ มีแบบเวรกรรมแล้วมันก็มีการนำเสนอในทางภาพทาง acting ที่เราได้เล่นอะไรที่แบบใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเล่นค่ะ
อืมอืม
บทนี้เรียกว่าท้าทายสำหรับพี่แอนใช่ไหมคะ
ท้าทายค่ะบทพูดอาจจะน้อยแต่มันจะเป็นสื่อสารในเรื่องของการ
หน้า
acting เสียเยอะอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายเพราะว่าเราก็แบบพอเราอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นอะไรที่มันแปลกแล้วก็ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะ
อ่า
ทำการบ้านเยอะไหมคะพี่แอน
มันจะสร้างความตื่นตัวให้กับตัวเราเอง
ทำการบ้านเยอะไหมคะ
ตอนนี้ก็คือบทเขายังไม่ complete 100% <chuckles> แต่ก็คงต้องทำเยอะเหมือนกันค่ะ
จริงๆเขาแจ้งให้ทราบไหมครับว่าในเรื่องนี้จะมีผีหรือว่าไม่มี
เขาก็บอกสิคะแต่เขายังไม่บอกสื่อค่ะ <chuckles>
อ๋อแต่พี่แอนบอกแล้วครับเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วพอรู้ว่าต้องมีผีต้องมีถ่ายกันเราต้องมีเตรียมอุปกรณ์ของขลังอะไรที่ไปที่กองไหม
<laughs> อืมจะมามูเลยใช่ไหม <laughs> เออแอนยังไม่เตรียมนะคะแอนรู้สึกว่าคืออะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำถ้าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจและมีความตั้งใจที่ดีเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพกพาอะไรเงี้ยมันใจขอให้ใจเราดีมันก็
อ่ะเออมันต้องมีเตรียมบ้างมะ
ดีแล้วค่ะ
แสดงว่าเป็นที่พึ่งของน้องๆได้เพราะว่าก้าวกับพีพีเขากลัวผี
อือ
อ่ะดูเลิกกันเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ รักลูกอยู่แล้วแม่ดูแลลูกทุกอย่างอา
อ่าแล้วถ้าผีมาแม่จะปกป้องลูก
ปกป้องอืม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับงานตอนนี้ครึ่งปีแรก
งานตอนนี้ก็ปิดกล้องละครไปหมดแล้วค่ะทุกเรื่องแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะรับเรื่องเนี้ยค่ะเรื่องตามเนี่ย
ตอนนี้ เริ่มทยอยรับเลยไหมคะพี่แอน
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะอันนี้รับอันนี้ <chuckles> รับอันนี้มาก่อนค่ะ <laughs>
อืม
รับเรื่องนี้เรื่องเดียวอะค่ะตอนนี้
พี่แอนยังแบ่งเป็น part ไหมที่เคยบอกว่าอะไรนะครึ่งปีแรกจะรับงานอีกครึ่งปีหลังก็จะกลับ
อ๋อมันคงไม่ได้แบบขนาดนั้นแล้วอะค่ะตอนนี้ก็คือแบบอยู่บ้านอยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกก็ทำงานปักหลักปักฐานกันตรงนี้หมดแล้วค่ะ
ที่เชียงใหม่
เราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วมีการทำงานแล้ว enjoy life ของเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องแบ่งเวลาบินไปหาลูกบ่อยๆไหมคะเพราะ
บางทีก็ลูกบินมาค่ะไม่ค่อยได้บิน <laughs> เพิ่งจะปิดกล้องของทางช่องวันไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ
แล้วนี้แบ่งเวลาเนี่ยสำหรับพี่แอนครอบครัวด้วยแล้วก็ต้องลูกแล้วก็เรื่องงาน
ก็ คนเราพออายุมากขึ้นมันก็ไม่มีอะไรมากนะพี่เนาะชีวิต <laughs> เราก็ทำอะไรที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแสดงว่ามันเป็น mission ใหม่ๆที่ท้าทายมากเลย
สำหรับเรื่องนี้ใช่ค่ะในเรื่อง Follow เนี่ยเรื่องตามเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นใหม่ใหม่สำหรับแอนเนาะหลายๆคนเขาอาจจะแบบได้มีโอกาสเล่นในลักษณะ สยองขวัญระทึกขวัญอย่างนี้เยอะแล้วแต่ว่าสำหรับแอนนี่เป็นอะไรที่ใหม่มากยังไม่ค่อยได้เล่นแอนก็เลยรู้สึกว่าแอนตื่นเต้นมากๆในการเล่นค่ะ
แต่ถ้าเป็นคำถามธรรมดาที่บอกว่าพี่แอนยังไม่อยากทำอะไรในวงการบันเทิงเพราะว่าเราทำมาครบทุกอย่างแล้ว
โอเค <laughs> ตอนนี้เหรอคะแอนชอบการแสดงที่สุดแล้วค่ะอันนี้เรารู้สึกว่าเราได้ ทำในสิ่งที่เรา ถนัดที่สุดแล้วก็ได้เล่นละครได้เล่นหนังหลากหลายมากๆ
คือแต่พี่แอนก็ไม่ได้คิดใช่ไหมคะว่าเอ๊ะสักเท่าไหร่เราจะแบบพักเลย
เกษียณ
เกษียณ
พี่เพิ่ง53เองนะจะให้พี่พักอันนี้เป็นยังไงเนี่ยเป็นคำถามแบบว่า
คือแบบมีใน
ยังไหวอยู่อีก
ไม่
ใจ
เยอะ
เพราะ
บ้างไหมคะ
ฮะต้องเท่าไหร่คะพี่ยังไม่60เลยนะ
ว่าตั้งแต่เนี่ย ไม่แต่หลังโควิดนี้พี่แอนรับงานแบบว่า พูดตรงๆคือรับงานเหมือนร้อนเงินนะครับ
ฉ่ำค่ะ
เหมือนเป็นหนี้อ่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่รับงานเหมือนเป็นหนี้อ่ะครับ
เป็นหนี้เลยค่ะเป็นหนี้เราต้องทำงานเยอะๆค่ะมันก็สนุกดีค่ะ
เออ
นั่นแสดงว่าพี่แอนไม่มีคิดแผนไว้ในหัวเลย
แอนไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าการทำงาน
มันเหนื่อยหรือว่ามัน
มันยังไปต่อได้อะ
มันดีอะค่ะ
เออแต่ไม่ได้ร้อนเงิน
เพราะว่าแอนก็โตมาจากแบบนี้อะแอนก็โตมาจากละครช่อง7ที่แบบว่าคือทำงานทุกวันพอถ้าเราไม่ได้ทำงานแล้ว
อ๋อ
รู้สึกเหงาใช่ไหม
มันก็ยมๆเนาะมันก็เฉาๆไปเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำงานมากนะแอนก็เล่นกีฬาแอนก็ใช้ชีวิตส่วนตัวอะไรของแอนปกติเท่านั้นเองแต่ว่ามันอาจจะแบบด้วยอยู่ๆด้วยวัยมัน อยู่ๆมันเหมือนมันกลับอะมันกลับมา
อืม
active เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นที่เราเป็น วัยรุ่นอะเราไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เลยมาใช้
เราถูกทำงานมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาตอนนี้พอมันเหมือนแบบพอเราก็เลยรู้สึกแบบมันติดอะ
คือเรา
มันยังไงมันยังไง
อยู่นิ่งๆไม่ได้อะไรอย่างงี้
อารมณ์มันเป็นยังไง
อย่างเงี้ยอย่างมาวันนี้ที่แบบเจออะไรเงี้ยแบบ
ป่ะพี่แอน
พี่ตากล้องอะไรเงี้ยก็ถ่ายมาตั้งแต่วิมานมะพร้าว30ปีแล้วอะไรเงี้ยคือแบบหลายๆคนมากๆเลยอะที่เจอแล้วแบบเราไม่ได้เจอมานานมากมันก็รู้สึก อาจจะเป็นคนโบราณอะเนาะ
คือมันถึงมันตีกลับไปตอนเด็กๆ alert ใหม่ๆเลยเหรอครับพี่แอนหรือว่า
ใช่นะคะนี่ทำงานตั้งแต่อายุ14นะ
เออเออเออ
เรียกว่าไฟยังแรงอยู่เสมอ
ก็ยังมีไฟในชีวิตดีกว่าไม่มีไฟนะ
ว้า
<laughs> ตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีงานทำเรามีความสุขเรามีที่ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเราไม่เป็นโรคซึมเศร้าแน่นอน
มั่นใจเลย
พูดเหมือนไปเช็คมาแล้ว
<laughs> เพิ่งไปเช็คมาแล้ว <laughs> มีหลายๆคนแบบว่าเอ๊ะเหนื่อยจังเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ระหว่างโรคซึมเศร้ากับ alert เราเป็นอันไหน
เราอาจจะเป็น ไบโพล่า <laughs> ไม่หรอกค่ะเอาละ
ไบโพล่า ไบโพล่า เออเออ จริงๆพี่แอนเอาพลังตรงนี้มาจากไหนครับว่าหลายคนมองว่าเรารับงานละครแบบเยอะมากเจอทั้งปีตลอดทั้งปีไม่จมไม่หาย
เอาละ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะวันนี้พี่ก็มีเวลาไปตีเทนนิสมีเวลาไปเดี๋ยวนะพี่รับงานพี่ไม่ได้เป็นนางเอกพระเอกเนาะต้องมีคิวทุกวันเนาะ
แต่เราเป็นนักแสดงนำนะ
มันก็ไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิวมันก็กำลังดีอะไรเงี้ยมันก็ได้ไปออกกองได้ไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังก็ถ่ายละครไปเรื่องเดียวเองนะคะปีเนี้ย
แต่เหมือนเราเจอพี่แอนบ่อยมากเลย
อาจจะพี่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ14เงี้ยมันก็อาจจะเจอพี่แต่ก็มันก็มี เป็นช่วงๆได้
แล้วอย่างใน part ลูกเราเป็นยังไงเขาทำงานแล้วเป็นไงบ้างเขามีความสุขกับตรงนั้นไงเพราะว่าเห็น
เขามีเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
เขามาปรึกษาก่อนไหมก่อนที่มันจะไปทำตรงนั้น
<laughs> ปรึกษามันต้องไปสอบอะค่ะค่ะใช่ใช่ใช่ <laughs> มันก็เป็นเข้าสู่ระบบอะค่ะการทำงานของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฟังบ้าง ว่า อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุยกันแต่ในสายงานของน้องแอนก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แอนอยู่ในสายงานวงการบันเทิงซะมากกว่า เรียบร้อย
สาวไหมคะ
ค่ะ
ลูกสาว
ลูกสาว27แล้วค่ะ
แต่เราก็บินไปมาเรื่อยๆมาหา
ก็เดือนหนึ่งก็จะได้เจอสักประมาณครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบินกลับมาที่บ้านครั้งหนึ่งแต่ว่าบินบ่อย ก็มันเขาก็ชอบอยู่ที่ที่มันรถไม่ติดทำงานใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเรื่อง PM นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ค่าฝุ่นที่รุนแรงมากเป็นห่วงลูกสาวไหมคะ
ก็เป็นห่วงค่ะก็ติดเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ย โอเคขอบคุณค่ะ